I know life ain't always fair. I still feel
สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังชมช่อง MAYBOMESTATE อยู่ในขณะนี้นะครับ และในคลิปนี้บ้านที่ทุกท่านจะได้รับชมนะครับ ตั้งขายอยู่ที่ตำบลหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับทำเลใกล้เมืองมากๆ ใกล้ถนนเส้นมหิดลด้วยครับ โดยข้อมูลตัวบ้านนั้น มีที่ดินอยู่ที่ 100 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 240 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แบ่งเป็นห้องนอนชั้นล่าง 1 ห้อง ห้องนอนชั้นบน 2 ห้องครับ ผนังก่อด้วยอิฐ 2 ชั้น ช่วยป้องกันเรื่องความร้อน บ้านอยู่นอกโครงการครับ ไม่มีค่าส่วนกลาง ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน สถานที่ใกล้เคียงครับ มี 89 พลาซ่า ที่มีทั้งร้านอาหาร และร้านค้ามากมายใน 89 พลาซ่านี้ ห้างเซ็นทรัลสาขาแอร์พอร์ตห่างไปเพียง 3.7 กิโลเมตร ใกล้โรงเรียนวารีเชียงใหม่ 3.4 กิโลเมตร และใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพสาขาเชียงใหม่ 11 กิโลเมตรครับ โดยการออกแบบบ้านนั้นจะเป็นสไตล์ของล้านนาร่วมสมัยครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถดูได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับ เบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ โดยตัวบ้านนั้นหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ บ้านที่เราขายนั้นนะครับ จะอยู่ในกรอบของสีแดง คือที่ดิน 100 ตารางวา แต่ถ้าท่านใดมีความต้องการที่ดินเพิ่มนะครับ แปลงด้านข้างทางซ้าย ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้ทำให้เป็นที่ดินทั้งหมด 203 ตารางวาครับ แล้วก็จะได้เป็นแปลงหัวมุมโรงจอดรถนั้นสามารถจอดรถได้ 2 คันได้แบบสบาย และมีห้องเก็บของในโรงจอดรถครับ และพื้นที่ส่วนนี้ลูกค้าสามารถทำสระว่ายน้ำเพิ่มเติมได้ การตกแต่งครับ ในส่วนของชายคา จะใช้เป็นระแนงไม้รอบบ้าน และมีการตกแต่งบัวเพื่อเพิ่มมิติให้ตัวบ้านไม่ดูเรียบเกินไปครับ ในส่วนของหลังบ้านมุมนี้จะเป็นมุมตากผ้าของตัวบ้านครับ ในส่วนของชายคาไม้ระแนงนั้นจะมีช่องว่างเพื่อให้ลมผ่านครับ ผ่านใต้หลังคาเพื่อให้ ใต้หลังคาเนี่ย อากาศไม่อบอ้าว ตัวบ้านจะได้เย็นสบายครับ ใส่ชายคาไม้ระแนงทุกส่วนเลยครับ เพื่อความสวยงาม บริเวณเฉลียงหน้าบ้าน มีพื้นที่เพียงพอที่จะวางโต๊ะกาแฟเล็กๆ ไว้ชมบรรยากาศสีเขียวหน้าบ้านได้ครับ พื้นที่โซนสีเขียวของบ้านครับ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นสระว่ายน้ำได้ พื้นที่โถงของบ้านและห้องนั่งเล่นครับ เราใช้กระเบื้องเป็นลายหินอ่อนครับ ออกโทนสีทองนิดนึง แล้วก็จากพื้น ไปถึงตัวฝ้าเนี่ยครับ มีความสูงอยู่ที่ 3 เมตร เพื่อความรู้สึกโปร่งโล่งสบายครับ อันนี้คือ ช่องจากห้องครัวครับ เผื่อบางทีเราส่งอาหาร หรือส่งของผ่านครัวออกมาได้สะดวกมากขึ้นครับ จะทำเป็นครัวปิดก็ได้ครับ ก็ปิดกระจกเรียบร้อยก็เป็นครัวปิดละ กลิ่นก็ไม่เข้าบ้าน หรือจะเปิดตรงส่วนนี้ก็ได้ ในส่วนของครัวนั้นก็มีฮูดดูดควันให้เรียบร้อย มีเตาแก๊ส มีซิงค์ล้างจาน และมุมด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของเครื่องซักผ้าครับ ที่มีท่อน้ำทิ้งเรียบร้อยและก๊อกน้ำ ห้องน้ำแขกชั้น1ครับ ห้องเก็บของใต้บันได มีพื้นที่ขนาดเหมาะสมครับ สามารถเก็บของแม่บ้านของความสะอาดต่างๆได้ ส่วนห้องนอนชั้นล่างของบ้านครับ มีขนาด 24 ตารางเมตร และมีห้องน้ำส่วนตัว ผู้สูงอายุจะได้มีความสะดวกสบายมากขึ้น เมื่อมีห้องน้ำอยู่ในห้องครับ บิวอินตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวขึ้นไปชั้น 2 กันครับ จากฝ้าไปถึงพื้นตรงบันไดเนี่ยครับ มีความสูงที่ 7 เมตร อันนี้เป็นห้องนอนชั้น 2 ครับ อยู่ทางฝั่งตะวันตกของตัวบ้านนะครับ ห้องนี้ก็มีขนาด 35 ตารางเมตร มีห้องน้ำส่วนตัวเช่นเดียวกัน ในส่วนของ shower นั้นเป็นระบบก๊อกผสมครับ และมีเครื่องทำน้ำอุ่นซ่อนอยู่ไว้ตรงใต้อ่างล้างมือครับ ตู้เสื้อผ้าห้องนี้จะมีขนาดกว้างที่ 2 เมตรครับ ระเบียงห้องครับ ชั้น 2 ทั้ง 2 ห้องนะครับ จะมีระเบียงทั้ง 2 ห้องเลย มุมนี้เป็นโถงของชั้น 2 ครับ มีพื้นที่ว่างอยู่ที่ 10 ตารางเมตร อันนี้ห้องนอนชั้น 2 ในฝั่งทิศตะวันออกของบ้านครับ จะมีขนาดกว้างกว่าห้องฝั่งทิศตะวันตก และมีตัวแผงกั้นเป็นสัดส่วนนะครับ ลูกค้าสามารถนำมาปรับใช้ตามฟังก์ชันของตัวเองได้ ระเบียงของห้องฝั่งทิศตะวันออกครับ ในส่วนของราคานั้นผมจะใส่ไว้ในปกของคลิปนะครับ แล้วก็หัวข้อของคลิป ท่านใดสนใจสามารถนัดชมได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ นัดล่วงหน้า 1-2 วันครับ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่อง MAYBOMESTATE ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ